แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าในนิติบุคคลเป็นเงินของเราเมื่อไหร่ต่อเมื่อคุณได้ปันผลครับ ปันผลเนี่ยเป็นเงินของผู้ประกอบการปันผลนั้นเป็นเงินของเจ้าของเท่านั้นเองนะมีส่วนเดียว ตราบใดที่ไม่ปันผลเงินนั้นยังเป็นอะไรครับในรูปแบบของนิติบุคคลเอาไปใช้ไม่ได้ กำไรที่ได้มาจะถูกเก็บเป็นกำไรสะสม ถูกเก็บเป็นกำไรสะสมและส่วนใหญ่บริษัททั่วๆไปนิติบุคคลทั่วไปก็เอาไปขยายกิจการเอาไปลงทุนต่อ นะครับบางทีมีแต่อะไรครับมีแต่อะไรครับตัวเลขเรื่องเงินแต่ไม่มีเงิน เพราะมันกลายเป็นสินทรัพย์ไปหมด มันกลายเป็นสินทรัพย์ไปหมดมีกู้นู่นยืมนี่จริงไหมครับขยายตรงนู้นไปไม่หมดนะครับ เราจะรู้อีกทีนึงครับว่าจะเป็นเงินของเราต่อเมื่อปิดบริษัท แบ่งกัน เหลือไม่เหลือต้องอะไรกันใครที่เป็นเจ้าของก่อนครับ ก่อนที่จะเป็นเจ้าของตัวจริงเนี่ยมันมีเจ้าของก่อนเขาเรียก เจ้าหนี้เงินกู้เจ้าหนี้การค้าจริงไหมต้องจ่ายให้เจ้าหนี้เงินกู้ก่อนจ่ายให้เจ้าหนี้การค้าก่อนนะเหลือเท่าไหร่ถึงจะเป็นของเราจริงไหมครับนะนี่คือปัญหาของนิติบุคคล นะครับเรารู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าของนิติบุคคลนั้นแต่จริงๆแล้ว มันถูกกฎหมายบล็อกหมดเลย เกิดอะไรขึ้นเขาบล็อกก่อนเลยเงินออกไม่ได้ จะต้องจ่ายให้เจ้าหนี้การค้าก่อนจ่ายเจ้าหนี้เงินกู้ก่อนแล้วก็ยังต้องจ่ายให้พนักงานบริษัทก่อนถ้าเราปิดบริษัทก่อนเขาเรียกร้องเงินเดือนจริงไหมฮะอันนี้มันเป็นระบบของกฎหมายที่เข้ามาบล็อกทั้งหมด ว่าทันทีที่คุณจดนิติบุคคลนิติบุคคลเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ท่าน นิติบุคคลเป็นตัวของตัวเองวันนี้แหละมันจึงมีปัญหาไงสมัยเมื่อปีเมื่อตอนที่ 40 นะครับฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งถูกไหมครับบริษัทหลายบริษัทต้องปิด พอถึงที่สุดแล้วไม่มีสินทรัพย์เหลือเลยมันถูกกระจายหมดถูกไหมครับเจ้าของบริษัทหมดตัวนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้าปี 40 ผู้ประกอบการไม่นิยมปันผล หมายความว่าพอมีกำไรปุ๊บจะเก็บกำไรไว้เป็นกำไรสะสมเพื่อขยายกิจการต่อจะไม่ปันผล แต่พอหลังจากปี 40 ที่ต้มยำกุ้งผู้ประกอบการเริ่มเรียนรู้ว่าถ้าไม่ปันผลเงินมันทำไมครับ เงินมันมาอยู่ในองค์กรหมดเอามาก็ไม่ได้ก็เลยจะมาเริ่มปันผลกันหลังจากปี 40 นี่แหละครับที่เขาปันผลกันนิยมปันผลเพื่อเอาออกมาก่อนไม่งั้นมันจะถูกกักด้วยกฎหมาย มันจะถูกกักด้วยกฎหมายเงินของเราเองนะ เงินของเราเองถูกไหมครับจริงๆเราไปลงทุนเอง นะครับแต่เงินนั้นถูกกักด้วยกฎหมาย นะครับโอเคครับ อันนี้ ย้อนกลับมาครับอันนี้ก็เป็นคำตอบในข้อที่1ที่เป็นแนววินิจฉัยของอะไรครับกรมสรรพากร เมื่อกรมสรรพากรวินิจฉัยมาแล้ว ถือเป็นบรรทัดฐาน ฟังนะครับถือเป็นบรรทัดฐานที่ประชาชนจะต้องปฏิบัติตามนี้ เพราะเป็นกฎหมายอันนี้ตีความมาจากกฎหมายถูกไหมครับ อันนี้ตีความมาจากกฎหมายแนววินิจฉัยนี่ตีความมาจากกฎหมายก็ต้องใช้เป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามนี้ผิดกฎหมายอีก เหมือนเวลาที่นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญเขาได้ตีความเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตีความออกมาแล้ว สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความประชาชนต้องใช้ไหมครับทุกคนต้องใช้ไหมครับ ต้องปฏิบัติตามนั้นถูกไหมครับ อันนี้เหมือนกันเช่นเดียวกับเมื่อคณะ ของอะไรครับตอบข้อหารือของกรมสรรพากรวินิจฉัยแล้วถือเป็นมาตรฐานถือเป็นมาตรฐานนะครับ ดูต่อ เบี้ยประกันชีวิตนี้จะถือเป็นรายได้พึงประเมินในไปรวมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอันนี้ก็เป็นข้อหารือต่างๆแล้วก็กรมสรรพากรก็ตอบ กฎหมายที่มาเกี่ยวข้องคือมาตรา 65 ปีนะครับโอเคเรื่องกฎหมายผมจะผ่านไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบในช่วงที่เราทำจริงอีกทีหนึ่งแต่ให้รู้ว่ามันมีอะไรมาเกี่ยวข้อง1วัตถุประสงค์ นะครับ2กฎหมาย3มติที่ประชุมครับ มติที่ประชุม ตรงมติที่ประชุมนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องหนึ่งเพราะถ้าวันเมื่อกี้นี้ผมย้อนหลังไปนะครับ ถ้าย้อนหลังไปตรงแนว ตอบเห็นไหมครับเงินค่าเบี้ยประกันชีวิตที่บริษัทจ่ายให้กรรมการผู้จัดการตามมติที่ประชุมเห็นไหมครับ ในแนววินิจฉัยของกรมสรรพากรว่าต้องตามมติที่ประชุมหมายความว่าถ้าไม่มีมติที่ประชุมทำได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะนิติบุคคลนั้นบุคคลที่เป็นผู้บริหารนิติบุคคลก็คือคณะกรรมการบริหารของบริษัทนะครับ ที่ผู้มีอำนาจลงนามผู้ที่มีอำนาจในการบัญชาการต่างๆเนี่ยในการที่เขาประชุมกันตรงนั้นจึงเป็นอำนาจในการตัดสินใจว่าจะให้หรือไม่ให้ จึงต้องมีมติออกมาจากนิติบุคคล นะครับครั้งนี้มาดูว่า ในมติที่ประชุม หลายคนถูกฝ่ายขายที่ไม่เข้าใจเรื่องอย่างนี้ไปนำเสนอ แล้วก็เมื่อนำเสนอเรียบร้อยบริษัททำประกันเขาทำให้ แต่พอถึงเวลาที่จะต้องเอาเงินตรงนี้ไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายแล้วยื่นให้สรรพากรจริงๆสรรพากรไม่ยอมรับ หนึ่งเหตุผลไม่เพียงพอในการทำการเขียนมติที่ประชุมไม่ครอบคลุม สองขัดต่อหลักกฎหมาย มติที่ประชุมต้องไม่ขัดต่อหลักกฎหมายครับ อันนี้สำคัญมาดูว่าแล้วมติที่ประชุมนั้นมีประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับมติที่ประชุมที่ต้องเขียนแน่ๆอยู่3ประเด็น 1ประเด็นแรกเลย การทำประกันชีวิตคุ้มครองบุคคลสำคัญนั้นน่ะต้องให้เหตุผลประเด็นแรกคือต้องให้เหตุผลว่าทำไมทำให้ เพราะอะไร แต่ถ้าบอกว่าชอบ หน้าตาดีเลยทำให้อันนี้พิศวาส บันทึกไม่ได้อีกแล้วเห็นไหมฮะพิศวาสบันทึกไม่ได้อีกแล้วมันไม่มีเหตุผลเพียงพอคราวนี้มาดูว่าผมยกตัวอย่างตรงนี้ผมยกไว้เป็นประเด็นเล็กๆคร่าวๆนะครับ ประธานที่ประชุมเสนอให้ที่ประชุมรับทราบถึงเหตุผลเห็นไหมรับทราบถึงเหตุผลที่จำเป็นต้องทำประกันชีวิตบุคคลสำคัญของบริษัท เพื่อรองรับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้จากกรณีขาดบุคลากรบริหารระดับสูงฉุกเฉินซึ่งต้องใช้เวลาเห็นไหมครับและเงินทุนในการสรรหาพัฒนาทักษะประสบการณ์ให้แก่บุคลากรให้แก่บุคคลระดับบริหารของบริษัทเป็นจำนวนมาก เหตุผลก็คือว่าทำไว้คุ้มครองนักบริหารท่านนี้ เพราะนักบริหารท่านนี้เก่งมีทั้งประสบการณ์มีทั้งภูมิความรู้เป็นผู้ที่ทำไมครับผลักดันให้บริษัทนี้ก้าวไปข้างหน้าถ้าขาดคนนี้เรายอมรับไหมครับองค์กรบางองค์กรขาดคนคนเดียวบริษัทเจ๊งมีไหมฮะคุณว่ามีไหม มีไหมฮะมีเลยนะนี่สำคัญมากเลยบุคลากรบางคนที่สำคัญมากเพราะเป็นกลจักรสำคัญในการผลักดันให้บริษัทเจริญเติบโตเช่นเจ้าของธุรกิจถ้าเป็น SME เนี่ยตัวเจ้าของเนี่ยสำคัญ ผมยกตัวอย่างนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยลงมติว่าทำไว้ให้คนนี้ บวกกับบางทีท่านนี้ต้องยอมรับไหมฮะกรรมการผู้จัดการบางคนมีสิทธิ์ลงนามในการสัญญาเงินกู้กับแบงก์คนเดียว คนนี้ถ้าไปลงนามในสัญญาเงินกู้ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยเวลาแบงก์เขาจะให้เครดิตเขาให้กับคนคนนี้นะคนคนนี้ไม่อยู่เขาให้ต่อไหมฮะ เขาให้เมียไหมฮะ ถ้าเมียไปขอได้ไหม บางทีไม่ได้ถูกไหมครับเพราะมันคนละคนกันอันนี้สำคัญเห็นไหมครับ มันจะมีความสำคัญที่แตกต่างกันไปในแต่ละวาระ นะครับเราลงเหตุผลอยู่ที่เราคำว่า key man เนี่ยบางทีบริษัทโทษนะครับบางทีธนาคารทำไมต้องให้เจ้าของกิจการทำประกันชีวิตแล้วมอบให้ธนาคาร อันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดบุคคลคนนั้นไม่อยู่หรือประสบอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยธนาคารจะไม่ได้เงินคืน เงินประกันชีวิตก็ปกป้องได้เห็นไหมครับตัวนี้ตัวหนึ่งแต่ที่ผ่านมามันเป็นการทำบุคคลแต่นี่เรากำลังพูดถึงทำในนามนิติบุคคลก็คือแทนจะให้บุคคลจ่ายด้วยตัวเองก็มาให้บริษัทเป็นผู้จ่ายไงจ่ายเบี้ยแล้วก็ยังสามารถเอาเบี้ยนี้ไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้ด้วย บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับโอเคครับสักครับ กรณีดังกล่าวจึงเป็นเหตุให้บริษัททำประกันชีวิตบุคคลสำคัญระดับบริหารได้แก่ อันนี้ต้องใส่ชื่อ คราวนี้ในบริษัทเนี่ยมันมีเลเวลฟังนะครับมันมีเลเวลหมายถึงมีกรรมการผู้จัดการใหญ่ นะครับแล้วก็เวลาที่เราไปจดทะเบียนบริษัทก็มีกรรมการ 5-6 คนใช่ไหมครับบางทีจดอยู่อันนี้ถือเป็นเลเวลเดียวกัน หมายความว่าถ้าคุณทำให้กรรมการที่อยู่ในเลเวลเดียวกันในเลเวลนั้นมีกี่คนครับมี5คนต้องทำทั้ง5คนครับ ถ้าเป็นเลเวลเดียวกันมี5คนต้องเพราะว่าย้อนหลังกลับไปเมื่อกี้นี้ที่ผมไปดูข้อหารือที่ให้ขีดเส้นใต้ว่า ทุกคนเป็นการทั่วไปเห็นนะครับคำว่าทุกคนเป็นการทั่วไปเนื่องจากสิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ยมันไปอยู่ในหมวดหมู่ของสวัสดิการ มันไปอยู่ในหมวดหมู่ของสวัสดิการด้วยมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายสวัสดิการด้วย คำว่าสวัสดิการต้องเป็นการทั่วไปครับในเลเวลเดียวกันต้องให้เหมือนกัน นะครับต้องทำประกันให้ทุกคนแต่ทุนประกันแตกต่างกันได้ครับ ทุนประกันแตกต่างกันได้เช่นกรรมการ5คนอีกคนทุน10ล้านอีกคนทุนคนละล้านอีก4คนคนละล้านได้ไหมได้ครับ ทุนแตกต่างได้แต่ต้องทำให้ทุกคน ทำไมทุนแตกต่างได้เพราะแต่ละคนมีความสำคัญกับองค์กรเท่ากันไหมเงินเดือนเท่ากันไหม เงินเดือนยังไม่เท่ากันเลยไงฮะดังนั้นอันนี้เราแตกต่างได้ แต่ เวลาที่เราพูดถึงสวัสดิการต้องมีทั้งบริษัทไหมครับ ทั้ง แต่สวัสดิการแต่ละเลเวลต่างกันไหมครับ เช่นระดับพนักงานเบิกได้เท่าไหร่ระดับ manager เบิกได้เท่าไหร่อันนี้ต่างกันได้ ดังนั้นการทำโครงการนี้จึงสามารถทำทีละเลเวลได้หมายถึงทำเฉพาะกรรมการผู้จัดการได้ไหมได้ครับ ทำให้พนักงานทั่วไปทั้งหมดได้ได้ครับ ได้ครับได้หมดเลย แต่ถ้าทำให้พนักงานที่เป็นระดับเดียวกันก็ต้องทำให้ทุกคนมี200คนก็ต้องทำให้200คน การจะทำไม่ได้เนื่องจากบางท่านมีโรคประจำตัวต้องเขียนว่า ไม่สามารถทำได้เพราะมีโรคประจำตัว ถ้ากรรมการ5คน บางคนอาจจะอายุเกินมีไหม มี ก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับถ้าอายุเกิน ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากอายุไม่อยู่ใน ช่วงที่บริษัทสามารถรับได้อันนี้ก็สรรพากรก็ไม่ว่า ถ้ามีกรณีแต่ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับโอเคซึ่งหลักการของการเขียนมติที่ประชุมมันจะมีรายละเอียดซับซ้อนอันนี้ ถ้าหมายความว่าท่านผู้มีเกียรติท่านใดสนใจอันนี้ปรึกษาส่วนตัวเพราะวันนี้คงคุยถึงรายละเอียดลงไปลึกอย่างนั้นไม่ได้นะครับเอาทีละจุดนะครับ ประเด็นที่2ในมติที่ประชุม อันนี้เราตัดสินใจทำแล้วสมมติมีกรรมการ5คนก็ต้องเขียนรายชื่อ5คนเรียง นะครับสิ่งที่เรากำหนดจะเห็นว่าเราไม่ได้กำหนดว่าเบี้ยประกันเท่าไหร่เรากำหนดว่าทุนประกันเท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อกำหนดทุนประกันลงไปเบี้ยไม่จำเป็นเบี้ยก็ไปดูเอาตามแบบถูกไหมครับ วาระที่2ในมติที่ประชุมที่สำคัญมากคือค่าใช้จ่ายเห็นไหมครับค่าใช้จ่ายในการจ่ายเบี้ยประกันนะครับและภาษีเห็นไหมครับและภาษีบุคคลนะครับผู้เอาประกัน หมายความว่าไงครับ หมายความว่าในมติที่ประชุมต้องชัดเจนว่าจะจ่ายค่าเบี้ยประกันให้กับ บุคลากรหรือกรรมการหรือพนักงานเนี่ยกี่ปี จ่ายไปกี่ปี นะครับ ต้องระบุความชัดเจนในยกตัวอย่างอย่างเช่น ตามวาระที่1ที่ประชุมพิจารณาและมีมติเห็นชอบให้บริษัท เป็นผู้ชำระค่าเบี้ยประกันทั้งจำนวนคำว่าทั้งจำนวนก็คือรายปี ก็หมายถึงว่าปีหนึ่งเท่าไหร่นะครับทั้งจำนวนนะครับ ตลอดสัญญาก็ขึ้นอยู่กับสัญญาของกรมธรรม์ฉบับนั้นว่าสัญญาในการส่งนั้นจะ10ปี15ปี20ปีถ้าเขากรมธรรม์ฉบับนั้นมีสัญญาอยู่10ปีก็ตลอดสัญญาคือตลอด10ปีนะครับถ้าไม่ระบุไว้อย่างนี้ ปีที่2จะไม่สามารถนำไปทำไมครับบันทึกได้ ถ้าไม่ระบุไว้ปีที่2เกิดค่าเบี้ยอีกถูกไหมครับ ก็บันทึกไม่ได้ไง สรรพากรเขาก็จะดูอย่างนี้ไงนะครับอันนี้ต้องละเอียดนะครับ รวมถึงอันนี้ในประเด็นนี้เนี่ยเขาถามอยู่2ตัวคือค่าเบี้ยประกันกับค่าภาษี รวมถึงเป็นผู้ชำระค่าภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาให้แก่กรรมการ ในส่วนที่เกิดจากค่าเบี้ยประกันดังกล่าวตลอดสัญญาประกันภัย อย่างนี้ครับที่ผมยกตัวอย่างว่า วันนี้ถ้าบริษัทตัดสินใจทำประกันชีวิตให้ผม 100,000 บาท ผมมีเงินเดือนอยู่แล้วถูกไหมครับ ปกติถ้าไม่มี100,000เข้ามาผมก็จะเสียภาษีอยู่ฐานหนึ่ง แต่พอมีค่าเบี้ยเข้ามาอีกผมต้องเสียภาษีเพิ่มไหมครับ ภาษีอันเกิดจากค่าเบี้ยประกันเนี่ย เราสามารถลงไปในมติที่ประชุมให้บริษัทเป็น